ไปถึงคนข้างเคียงด้วยนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ
ค่ะ
Fix it
ค่ะต่อเนื่องกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างค่ะ วิทยาลัยเทคนิคสองแควค่ะ จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาชีพกับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษาค่ะ Fix it จิตอาสาบริการซ่อมฟรีค่ะ ที่โดมประปาหมู่ที่ 2 ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายพิเชษฐ์แดงแสงทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสองแคว พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษาวิชาชีพเครื่องยนต์ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ร่วมโครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix it จิตอาสา บริการซ่อมเครื่องมือ เครื่องจักรทางการเกษตร ยานพาหนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือน ให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาและช่วยเหลือประชาชนทั้งยามปกติและยามมีภัยพิบัติค่ะ
ซึ่งกิจกรรมบริการนะครับมีดังนี้นะครับมีบริการซ่อมเครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตร ยานพาหนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ครัวเรือน ใช้ให้คำแนะนำนะครับวิธีการใช้การดูแลรักษาการบริการนะครับซึ่งเป็นการสร้างอาชีพใหม่หรือต่อยอดอาชีพ โดยจะให้บริการจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหมู่ที่ 2 ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกไปรับบริการกันได้นะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย